ดูไข่ดื้อเห่าเลยทำอะไรลูกทำอะไร ไหนดูซิ ไหนดูซิ ไม่เอาเดี๋ยวแม่จะกวาดข้างนอกแล้วจะไปซับหญ้าออกค่ะหญ้าหกอัญญะอยู่ข้างนอกน้องแดงจะไปไหน บ้าดีใจอะดีใจอ้าวเขียวได้เบิ่งแม่เบิ่งจุนกัดหนูนะมันเป็นไดอาร์ตก่อนดีสิช้ำหรือเปล่าลูกไหนแม่ดูสิ น่าเห็นไหมน้องกัดเป็นรูเลยน้องจุนกัดคีโวจังกัดพี่จนเป็นรูเลยเจ็บไหมลูก โอ้ยลูกสาวแม่ เพิ่นนะขี้ดื้อปะ สียางไปใส่ทั้งนั้นมันขึ้นไปมันยางดอกแดงดอกแดง เอา คือไปยางทั้งหมูโลยังสั่น เอา <laughs> เคบราโว ขึ้นไปยังไว้โคล่าจุนเนาะจุนนะให้น้องจุนทำให้ดูหน่อยสิครับ จุนมาดูมาจุนครับมาสู้ สู้เดี๋ยวเขาขึ้นให้ดู ตั้งตั้งนะ <laughs> ถีบแม่ด้วย <laughs> ถีบแม่ด้วย <laughs> แม่หลอกขึ้นอีกสิลูกมานี่มามานี่มา piano piano ตัวใหญ่มันเดินไม่ได้มามาใครทำอะไรลูก piano piano เดินข้างบน เดินกำแพง กินไข่ลูกกินแมวกินนก ใช่ไหมกินไข่บีบีโอ้ยหล่อจังขึ้นไปอยู่สูงแท้ ตั้งดื้อ <laughs> ขี้ดื้อ เอาอีกละไหนลูกไหน มันมาขึ้นตั้งแต่นี่หน่อยแต่ว่ามันใหญ่แล้วมันก็ย่างไปได้วะปกติย่างไปพูนค่ะย่างพูนย่างไปพูน ตกใจหมด <laughs> ได้ไปอุ้มลง <laughs> ตอนหน่อยๆนี่ปะนะปะนะ ไปอีกไปไปไปโขละไปโขละ ปักโอ้ย เด็กดื้อ น้องจุนดื้อครับน้องจุนดื้อใช่ไหมจุนดื้อ ไหนพี่แดงทำอะไรอ่ะ พี่แดงทำอะไรวะพี่แดงทำอะไร พี่แดง นอนกับแม่รักแม่ ทำอะไร ไปทำครีมเราดีกว่าทำครีมพอกหน้าเราดีกว่า ที่เคยมีอ่ะมาแล้ว อยู่ๆก็หวนมาคนนะดื้อดื้อดื้อ เฮ็ดครีมพอกหน้าไว้อะ ยังไม่ได้กรองเลยเดี๋ยวกรองใส่ขโมเมล่าอะไร
แฟกหรืออะไรก็ไม่รู้ชื่อ เอามาต้มค่ะจะพอกหน้า ผสมมา ดอกคาโมเมล่าลงไปด้วยค่ะแก้อักเสบ จะเอามาพอกหนาเนาะค่ะเนาะมันมี อะไรนะที่บำรุงอ่ะเยอะแยะเลยอยู่ในเม็ดอันเนี้ย ก็เลยต้มไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวจะกรองแล้วก็จะเอามาไปแช่ตู้เย็นแล้วจะเอามาพอก หนาโดนๆพอกผสมเอามาพอกหนาค่ะพอกผสมกับวิตามิน แล้วก็พอกไว้สัก30 นาทีล้างออกลื่นๆค่ะ ผิวหน้าก็จะ ออกตึงๆนิดนึงค่ะ ลองของค่ะลองของดูดอกไม้นิดนึง ดอกไม้วันเกิด ย่า สั่งมาให้สวยๆค่ะ แต่หัวหุบๆ พิกลพิกลพิแปลกๆค่ะ ทำไมต้องหัวก้มหน้าอย่างนั้นนะลูก <laughs> ดอกก้มหน้าเหรอ เขาบอกมันจะบานขึ้นข้างเทิง มันแม่นบ่ ว่ามันสิก้มหน้าแบบนี้ติ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นหญ้า สั่งมาให้ เบิ่ง ผู้ใดนะ ดื้อ ดื้อ ดื้อจ้ะ กวนแม่แต่เช้าเลยสิกินขนมนะ ดังชึบพึบพึบพึบ จะเอาอะไร จะเอาอะไรครับ จะเอาอะไรแต่เช้าใช่ ไม่เอาลูก ไม่เอา ดื้อค่ะ ดื้อ ไปแล้วบ่ได้ดังใจ ไปไหนล่ะ ไหนดูสิ ไปไหน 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 ไปแล้ว ไปหาพี่ พี่กวนพี่แดงละ เห็นแต่ก้นค่ะ ดื้อ น้องจูน Porta giocare, porta la gioco, dov'è in gioco? In gioco dov'è? Porta in gioco, dov'è? Porta la mamma. Dai, uno. Ah, sotto tavolino. Sotto tavolino là. C'è แล้วเลย แล้วอยู่ไหนลูก ไปหาอยู่ข้างนอก <laughs> มันจะมีไหม อ่ะ Fuori non c'è <laughs> ไปหาข้างนอก พี่แดงเอาเข้ามาแล้ว C'è ไหม fuori อะ ไม่รู้ Dov'è, dov'è? Dov'è il gioco? Dov'è porta la mamma? Dov'è? หาไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องแหน่ ไม่รู้เรื่องแหน่ <laughs> เดี๋ยวแม่เอานมให้ อยากกินนม Dov'è, dov'è buono? อาปากจ้องป้อง อาปากจ้องป้อง หิว อ่ะ จะเอาขนมแต่เนี่ย เนี่ย หามาละ ดาวนี่ก็ไม่ค่อยอยากได้ปานใดเด้ จะเอาไหมดาว ดาวเดือนบนฟ้า เออ เอาอยู่ว่า ไปละ ก่อนนะ ไปกวนพี่แดงด้วย ไปกินนอนกินสักพักหนึ่งก็มาเอาใหม่ เออ เอาละค่ะ ไปละค่ะ